ริญก้าวหน้าสถาพรทุกประการนั้น ได้กายเวทเทศนาเจ้าอาวาสวัดอัตรมหาเทพเทอสุรกามาตาปเทวาจักรวาลพระอินทร์พระพรหมยมบะคาวตาเทวราชพระอัตรเทพมหาสำเร็จรุ่งเรืองได้ดีศรีสัตนมงคลสถานที่แห่งนี้ตำบลบางขะแยงอัตราเลกายะอามหาเทพอำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี กาวตาโรกาวตาเหสหิเตวิสยันมันรุกบาเตเทวานะมะอัตระสะกุตาเอนะมะยะนะมานะมหาบารมี วันนี้เสร็จแล้วไหม อันดาสริยินาหาเดกาจาวันวันาคาสยินเมตุวตานมันรุกมาสร้างเรมาสังหาสาสงดงามพิษณุเทพพิษณุกามันตุกรมันดาปเทวานมันตกาเวหินะหิเตนะหิเมนะโมนะมาตโกเยสัทธะวัฏาเมตุวัฏาวัฏาเมตุวัฏานมาตโกยเทวาเอาบารมี ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลอาจารย์ราชเลกามหาเจ้าวาดเลกา
ก็ ถือว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ก็คือเป็นสถานที่เสกบุรุษนะเสกบุรุษ บุคคลธรรมดามนุษย์ธรรมดาให้เป็นพระนะให้เป็นพระได้ ให้เป็นพระที่มีศีลบริสุทธิ์227ข้อ แล้วก็เป็นที่ชำระล้างนะชำระล้าง ศีลของพระภิกษุก็คือศีล227ก็คือ พระปาติโมกข์ก็ต้องฟังในโบสถ์นะเพราะฉะนั้นสถานที่อุโบสถนี้เป็นสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์นะเป็นสถานที่ที่สำคัญ นะเราทั้งหลายได้มาร่วมกันร่วมบุญกันก็เป็นถาวรวัตถุที่สำคัญวัดไหนต้องมีโบสถ์นะโยมนะวัดไหนต้องมีโบสถ์ บางวัดเล็กบ้างใหญ่บ้างก็ตาม กุศลและเจตนาตามโบราณกาลที่ ได้จำกัดพื้นที่จำกัดงบจำกัด สถานที่ที่ใน โบราณกาลท่านได้สร้างไว้ว่าพอที่จะทำสังฆกรรมได้ นะโบสถ์ของเราก็ถือว่าเป็นอุโบสถที่กลางๆไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากถือว่ากำลังดีกำลังสวยงาม แต่ตอนนี้ อุโบสถของเรานั้นต่ำนะต่ำไปนะที่ประทับของพระพุทธเจ้านั้นต่ำไป เราทั้งหลายก็ มีความประสงค์ที่จะทำให้ดีนะทำให้ดีเราทำให้ดีเจตนาเราดีนะความดีจะช่วยเรา ปกปักรักษาเราชีวิตของเราจะเจริญรุ่งเรือง
ดาปเทวานมันตกาเวหินะหิเตนะหิเมนะโมนะมาตโกเยสัทธะวัฏาเมตุวัฏาวัฏาเมตุวัฏานมาตโกยเทวาเอาบารมี ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3ฮัลโหลฮัลโหล อาจารย์ราชเลกามหาเจ้าวาดเลกาเจ้าวาดอาจารย์เลกาปลัดหรือปลัดเลกามหาพงศิริอัตรเวชเกตมงคลราชอเนกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีวันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดีศาสนาท่านเดกายะอัญญาโยมทั้งหลายมาประชุมกันในวันนี้เพื่อสร้างบุญบารมีและบุญกุศลให้อัตุรเทพเทวราชเจ้ามหาพรหมโลกได้กามาช่วยกันในการก่อร่างสร้างวิอาริกาสร้างพระโบสถและอเดกายเทพเทวราชเจ้าทั้งหลายอัตุรุเสมหาโพธิญาณสัตระมหาเทพพรหมเทพจักรวาลเทพเทวราชมหาพรหมเรศพระเกศชัยโรกาหาเทวาการประชุมเทพเทวานั้นอัตุรุเทพศาสนาพราหมณ์องค์พระมหาพรหมโลกกาวะลงมหาพรหมโลกลงมาเปิดโลกเปิดฟ้าเปิดธรณีเปิดดินอินพรหมราชทั้งหลายสุริยะแจ่มใสสว่างสวัยได้ญาติโยมราชได้ทั้งหลายในเขตตำบลราชบางขยงราชได้กายบารมีเทวราชเจ้าได้กายบารมีอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีได้อัครมาทำบุญสุนทานเพื่อให้วัดโบสถ์หลังนี้สมบูรณ์แบบสง่าสาสวยงดงามและก็ในการแบบแผนของวริกาเจ้าว่านั้น จะให้วัดนี้สง่าสาสวยงดงามบางสิ่งการต้องเคลื่อนย้ายบางเรื่องให้มีความอธิการสง่าสาสวยในการญาติโยมเข้ามามีความถูกอกถูกใจและทำบุญช่วยกันสร้างบุญบารมีทั้งหลายบุญนั้นบุญกทานเป็นหนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในโลกหมานเราอยู่ศาสนาพุทธมหากษัตริย์เจ้าพระองค์ศาสดาเจ้าพระพรหมโลกเจ้าพระอริยเจ้าธรรมเวทเจ้าเนกามหาเทวราชองค์พระมหาเทวบารมีเทวมหาบารมีองค์และกายมหาองค์พระสยามเทวาธิราช องค์พระสยามเทวาธิราชเจ้าพ่อพระมหาเทพเทวราชเจ้ามหาพระยามหาพระมหากษัตริย์เจ้ามีด้วยกัน10 พระองค์ตั้งแต่พุทธยอดฟ้าจุฬาโลกองค์จนถึงบรรวรัชกาลที่10องค์พระเนกามหาบารมีเทวราชเจ้าจนถึงอัครเทพเทวราชเนกามหาบารมีเทววัดนี้มันเกี่ยวพันโบราณสถานขององค์ราชพระเจ้าตากสินพระนารายนารายณ์มหาราชนเรศวรมหาราชมันเกี่ยวพันกับโบราณสถานที่อย่างนี้วัดนี้โบสถ์นี้เป็นมหาอุดตั้งแต่โบราณสถานดั้งมีศาสนามอญรามัญหรือพม่า วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ถ้าเปรียบเสมือนแล้วเป็นวัดหลวงวัดหนึ่งที่การก่อร่างสร้างมานานหลายร้อยปีจนเป็นร้อยร้อยปีที่ผ่านมาก็คือเป็นวัดหลวงวัดหนึ่งที่ราชการบูชาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษการของราชการตำบลบางขยงนั้นหรืออำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมธานีทุกคนทุกรูปนามตกลูกหลานบัดนี้จนตกลูกตกหลานมาช่วยกันก่อร่างสร้างและยกพระอุโบสถนี้ให้สง่าสาสวยงดงามการตกแต่งเพราะที่นี่มันน้ำท่วมทุกปีสถานที่แห่งนี้น้ำท่วมทุกปีบางที่ก็ได้ในการจมน้ำจมขริยะจมแม่น้ำคงคาพระนาคีนาคานาคราชท้าวพันเวศเกศรานาควนาตาเทวราชเจ้าพระมหาเทวมหามงคลพระอริยเทวไรจักรวาลพระองค์
สาธุอนุโมทนาแก่ญาติโยมนะ ที่ได้รับรู้ ข่าวสารการกุศลนี้แล้วก็ ตอนนี้วัด ตลาดใต้ก็กำลัง บูรณะอุโบสถ ที่กำลัง มีความชำรุด ทรุดโทรม แล้วก็ต่ำจากพื้นถนน วันนี้ก็ กำลังทำการดีดยก ตอนนี้ได้ ราวๆเมตรกว่าแล้ว วันนี้ก็จะเอาให้เข้าที่เลย ฤกษ์งามยามดีวันนี้
เบอร์หนึ่งลง เทพ
ตอนนี้อาตมายืนอยู่ตรง ถนนนะถนน จะเห็นได้ว่าโบสถ์น่าจะสูงกว่าถนนแล้วตอนนี้ สูงกว่าถนนแล้ว นี่ครับ ฐานโบสถ์ก็ ตอนนี้น่าจะ ขอบ กำแพงลูกกรงเหล็กแล้วครับ ตอนนี้ ญาติโยมที่ มีความ ศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญยกอุโบสถนะ ก็เข้าไปในที่เพจเลยจะมีเลขที่บัญชีของวัด ร่วมกันคนละเล็กคนละน้อย50 บาท100 บาท 1,000 บาทแล้วแต่กำลังศรัทธา เมื่อเรามาร่วม บุญด้วยกันก็จะ ทำให้ มีความ สำเร็จ ตอนนี้
เนี่ยหน้าโบสถ์พี่หลังโบสถ์ไม่มีประตู
โบสถ์หลังนี้ก็ได้ทำการบูรณะ <coughs> เมื่อปี 2540 นะเมื่อปี
ครับเบอร์หนึ่งครับขึ้น
2540ก็ราวๆ20 กว่าปี นะครับราวๆ20 กว่าปี ก็มีความ
สามขึ้นครับ
ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาแล้วก็ มี
ห้าครับ
ระดับที่ต่ำกว่าถนนนะครับ มีระดับที่ต่ำกว่าถนน
เจ็ดครับ แปด
ตอนนี้ที่อาตมายืนนี่ก็อยู่
10
ยอดกำแพงพอดีกำแพงลูกกรงเหล็ก ตอนนี้ก็ดู
12
พื้นโบสถ์น่าจะเสมอนะครับเสมอกำแพงแล้ว
มีแก้ไขไหม
การดีดก็ใช้เป็นเครื่องไฮดรอลิกนะครับเครื่องไฮดรอลิกดีดขึ้นมาแล้วก็ หนุนด้วยเหล็กบีมนะเหล็กบีมนั่งอยู่บน คาน ฟุตติ้งหนา อุโบสถหลังนี้ ว่าไม่มีเข็มนะไม่ได้ สมัยนั้นเขาสร้างโดยไม่ได้ตอกเข็มตีเข็มมีแต่
ดูดิ่งดูกำยัง
เป็นคานไม้นะครับเป็นคานไม้ นะ ในสมัยโบราณ
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมนึงครับพาไปดูอีกมุมนึง นี่นะฮะตอนนี้ มอง
11 12
ไปที่ซุ้มประตูหน้านี่ก็เห็นเป็นใต้ถุนโบสถ์แล้วนะครับ นี่มองไม่เห็นตัวโบสถ์แล้วไม่เห็นประตูโบสถ์แล้วเห็นเป็นใต้ถุนโบสถ์ไปแล้วนะครับ ครับสูงมากตอนนี้ นะครับ ครับสาธุสาธุทุกแชร์นะครับสาธุทุกแชร์ที่ มีการบอกบุญครับบอกบุญเรา กำลังศรัทธาญาติโยม ชาวพุทธสาธุชน เพื่อบำรุงพุทธศาสนา สถานที่สำคัญ สถานที่
เที่ยวนี้เท่าไหร่เนี่ย265ใช่ไหมเที่ยวเนี้ย
ทำสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์ครับ
65 ใช่ไหมโอเค ดิ่งได้ไหมดูดิ่งดูคำยันรอบตัว
เป็นหัวใจของวัดเลยนะครับอุโบสถเป็นหัวใจของวัด ถ้าเราไม่ ทนุบำรุง บูรณะก็จะทรุดโทรมไปเรื่อย
อะไร
อยู่ต่ำไปเรื่อย
แล้วทำไม 68อ่ะ ฮะ
ครับ นี่ครับ
แกหลงหรือเปล่าวะต้อง
เมตรละ
8ครับ
นี่ครับ สูงกว่า เมตรนะฮะตอนนี้สูงกว่าเมตรแล้ว สูงกว่ากำแพงแล้วตอนนี้ถ้ามองนี่ก็ ขอบตีนโบสถ์นี่ก็น่าจะ พ้
ไม่แจ้งบอกเลขคู่ขึ้นไม่จบแล้ว
นลูกกรงเหล็กแล้วนะ เดี๋ยวไปดูอีกมุมนะครับไปดูอีกมุมหนึ่ง
12
จะดูว่าตอนนี้โบสถ์เราสูงขึ้นมานะครับนี่ฮะอีกมุมหนึ่ง จะเห็นว่าโบสถ์สูงขึ้นมาแล้ว วันนี้ ได้นำดินนะครับนำดิน เข้ามาในพื้นอุโบสถเพื่อปรับพื้นแล้ว อนุโมทนาทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามาแล้วก็อนุโมทนาสาธุนะอนุโมทนาสาธุทุกท่าน เข้ามารับชมรับฟังข่าวการบุญการกุศล ของวัดตลาดใต้ ในการบูรณะอุโบสถ ดีดยกนะตอนนี้ดีดเรียบร้อยแล้วนะครับดีดเรียบร้อยแล้วอาตมาอยู่นั่งอยู่ใต้ถุนโบสถ์แล้วตอนนี้ นะ เผื่อบางคนบางท่านยังไม่รู้ยังไม่ทราบข่าว ตอนนี้ดีดยกอุโบสถลอยขึ้นมาแล้ว ตอนแรก อุโบสถนั่งอยู่กับพื้นนะฮะนั่งอยู่กับพื้น ซึ่งเป็นที่ราบลุ่มนะเป็นที่ราบลุ่มต่ำกว่าถนนนะครับต่ำกว่าถนน แล้วเกิดปัญหาในเรื่องของน้ำในช่วงหน้าน้ำหน้าฝน นะครับ ตอนนี้ดีดยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่งาน ขยับขยายรอบพื้น เก็บรายละเอียด ตกแต่ง ครับ อาตมาจะถมดินประมาณกำแพงนะโยมนะกำแพงปูน ถมดินประมาณกำแพงปูน ใช้ดินมากพอสมควรนะครับใช้ดินมากพอสมควร ตอนนี้กำลัง ทยอยเอาดินเข้านะครับเอาดินเข้าในอุโบสถ นะครับ ใช้ดิน มากนะฮะใช้ดินมากพอสมควร แต่ไม่เกินกำลังศรัทธาญาติโยมนะไม่เกินกำลังศรัทธาญาติโยม ร่วมอนุโมทนาร่วมบริจาคกันได้ตามกำลังศรัทธานะตามเลขบัญชีวัด เงินทุกบาททุกสตางค์ของญาติโยมก็เอามาถมไว้นะ ถมไว้ ถมไว้ในพุทธศาสนาถมไว้ใต้อุโบสถเนี่ย นะ ไม่มีหายไปไหน